สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามลาวสามัคคีสุขุสุคน เป็นจังไดน้อเมื่อวานนี่ใครแน่บ่น้อ ลาวสามัคคีกายเข้าสามหลุดดูพี่น้องเนาะ ได้สามหลุด หาหลุดเข้าสามบ่เก่งปานใดพี่น้องแต่ว่าเดินได้เดินดีอยู่ เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งวันที่ เจ็ดกันนะมันอยู่หม่องใดอยู่ทางไหนจังหลุดไปหม่องใดเนาะเพิ่นอยู่หม่องใดเพิ่นหลุดอ่ะ ลาวสามัคคีวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวสามัคคีหลุดไป ลาวอาเซียน เขาหลุดหนึ่งพี่น้องได้สิบสอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขาหลุดหาได้หาหนึ่งพี่น้อง ลาว วี ไอ พี เขาหลุดเก้า เขาหลุดเก้าได้เก้าได้แปดเก้า ลาวสตาร์หลุดไปพี่น้อง บานนี้ปู มาเบิ่งอันวันที่แปดเด้อพี่น้องเด้อบานนี้ปูสิ สิมีตัวเน้นอยู่เด้กลมแล้วก็สิมีตัวฟันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฟันไปเลย แต่ว่าตัวสำรองก็อย่าทิ้งว่ามักตัวสำรองก็จัดตัวสำรองพี่น้อง สิฟันให้อยู่ดอก ฟันตัวเดียวให้อยู่ ลาวสามัคคี วันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ สามหก สามสอง สามสองเจ็ดแปด วิ่ง วิ่งสาม กับหก สามหก วิ่งสามหก กลมหกพี่น้องเด่นหกล่องสาม มีตัวสำรองนำพี่น้อง กลมเด่น สามหก ล่องสองสาม ล่องเจ็ดแปด สีเด่นให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อมีตัวเด่นให้อยู่ ไปจัดเบิ้ง แต่ว่าจะทิ้งตัวร่องหรอว่าเบิ้งมักตัวใส่ดุลพินิจเอาพี่น้องเอ้ย ผู้ฟันให้ โตเป็นโตไปบัดนี้ ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ สามแปด สามแปด แปดสี่ เก้าสาม วิ่ง วิ่งสาม วิ่งแปด วิ่งสามวิ่งแปด เด่นแปด ร่องสาม ร่องสามแปดวิ่งสามวิ่งแปดกลมสามแปดไหมโอ้ยเว้ยเริ่มจากกลมสามแปด ร่องแปดสี่ เก้าสาม คู่วิ่งเด่นแปดร่องสาม ลาวสามัคคี โอ้เริ่มเล่าเอาเล่าจ่อๆนี่ก็ได้ดอก สา มัก คี วี ไอ พี จับคู่ เก้า หก เก้าหก แปดหก หกห้า วิ่ง เก้าหกวิ่ง เก้าหกวิ่ง เด่นเก้า ร่องหกด้วยพี่น้องเด้อ เก้าหกวิ่งกลมเด่นเก้าหก คูร่อง แปดหก หกห้า ลาวสามัคคี ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สองเก้า สองเจ็ด เก้าสาม เก้าสาม วิ่ง สองเก้า สองเก้าวิ่ง เด่นสองร่องเก้า กลมสองเก้า รองสองเจ็ด เก้าสาม ยังมีหน่อยยังลอยๆไปก็ไปก็มาอยู่นะ ลาวสตา ลาวสตา สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ จับคู่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าสี่ สองสาม วิ่ง สี่ศูนย์ ย่างว่าท่านหอดคิว ว่าท่านหอดคิวบักหลาที่สุดสิมาจับจังได้ว่าท่านหอดคิวไหม ท่านหอดคิว ท่านหอดคิวเราพัฒนาได้ลูกเด้อตาหมี หอดคิวเราพัฒนาจะฝ่ามาลูกจะฝ่ามา เด่นสี่ ร่องศูนย์ กลมสี่ศูนย์ ร่องเก้าสี่ สองสาม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อมื้อนี้มาแปลกสิบ่คือเก่าสิพี่น้อง มื้อนี้คือมาตัวเด่นให้พี่น้อง คู่เด่น คู่วิ่งจัดตัวเด่นให้ตัวหนึ่ง แต่ก็อย่าทิ้งตัวสำรองเด้อล่ะพี่น้อง คิดว่าซื่อๆเด้ก็ฟันนั่นล่ะว่าฟันนั่นล่ะ บางเที่ยเขามันก็สิมาออกตัวสำรองก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามทิ่มบ่ๆไว้ก็ได้ตัวสำรอง ลาวสามัคคีวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวสามัคคีจับคู่สามหก สามสองเจ็ดแปด วิ่งสามหกกลมเด่นสามหกเด่นหก ล่องสาม ล่องสามสองล่อง เจ็ดแปด ลาวอาเซียน สามแปดแปดสี่เก้าสามวิ่ง สามแปดกลมเด่นสามแปด ล่องแปดสี่ เก้าสาม คู่กลมเด่นแปดล่องสาม ลาวสามัคคี วี ไอ พี เก้าหก แปดหก หกห้า วิ่งเก้าหกกลมเก้าหกล่องแปดหกหกห้า วิ่งคู่เด่น เก้า เด่นเก้าล่องหก ลาว วี ไอ พี สองเก้า สองเจ็ด เก้าสาม วิ่งสองเก้ากลุ่มเด่นสองเก้าล่องสองเจ็ดเก้าสาม คู่เด่นสอง ล่องเก้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี สี่ศูนย์สี่เก้าสองสาม วิ่งสี่ศูนย์กลมเด่นสี่ศูนย์คู่เด่นกลมสี่ล่องศูนย์ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไป เสี่ยงโศกกันรวยรายวันกันพี่น้อง มือแรงสองทุ่มครึ่งกันรวยแล้วนะพี่น้องเนาะ โศกโศกมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาเชียร์มาแชร์กันไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเชียร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อกดเชียร์กดแชร์ให้ บอกต่อๆกันไปพี่น้อง ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อปีหกเจ็ด พอกันไหมสุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี